สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามนะความคืบหน้าในเรื่องของสวัสดิการนะคะของพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ประกันตน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 23 ล้านคนได้นะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทราบว่าเรามีข่าวดี
ครับ ครับ
สำหรับผู้ประกันตนนะซึ่งรัฐมนตรีเป็นคนนำเข้าครม.นี่เป็นการแก้ไขพรบประกันสังคมเหรอคะท่านครับ
ครับ ครับ คือพรบประกันสังคมเนี่ยฮะมีประมาณสัก30 กว่าปีนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันได้ประโยชน์กับผู้ประกันตนสูงที่สุด ก็มีการปรับเปลี่ยนแค่ประเด็นนิดๆหน่อยๆแต่ครั้งเนี้ยเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อ เปิดประตูทางออกให้ผู้ประกันตน
ค่ะ
หลายๆประตู เหตุผลที่ต้องแก้ครั้งนี้ครับ มันย้อนกลับมาวิกฤตโควิด ช่วงที่โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นช่วงที่ทุกคน ไม่รู้ความมั่นคงในชีวิต แน่ๆคือ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังบอกว่าสิ่งที่เราแก้วันนี้คือเปิดประตูทางออกหลายประตูแล้วก็เพิ่ม การ ช่วยเหลือหรือเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ให้กับคุณสุภาพสตรีด้วย
ค่ะ
หลักก็คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการแก้พรบ ประกันสังคมเรื่องกองทุนชราภาพ ซึ่งจากเดิมนะครับ พี่ปุ๊ก เป็นพนักงานมาตรา 33ส่งเงินในเรทอัตราฐานเงินเดือนที่แม็กซิมัมที่เราตั้งไว้ที่
ค่ะ
15,000 มา 15,000 ตั้งมาตั้งแต่ตั้งกองทุนนะมา
ค่ะ
ก็จะส่งอยู่ประมาณ 5% ก็ประมาณ 750นายจ้างก็จะสมทบให้อีก
ค่ะ
5% เป็น 750 รัฐบาลช่วย 2.75 ก็อยู่ประมาณสัก300 กว่าบาทต่อคน
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลช่วยเหลือเข้ากองทุนปีหนึ่งก็ 3-4 หมื่นล้านนะครับ เพราะว่าต้องดูแลคนทั้งหมด 12 ล้านคนในระบบ
สมทบลงมาให้เรา
สมทบลงมา
ค่ะ
อันนี้เงินก้อนเนี่ยครับกองทุนประกันสังคมเป็นกองเดียว แต่เราจะแยกไปอยู่ในตะกร้า เช่น เจ็บป่วย
อ๋อ
ทุพพลภาพ
เสียชีวิตอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เสียชีวิต แล้วก็
ว่างงาน
ว่างงานถูกต้องหลายกรณี
ใช่ ค่ะ
และอีกกรณีหนึ่งคือชราภาพ ซึ่งเงินชราภาพเนี่ยเรามีนิยามก็คือ เอาไว้สำหรับ ผู้ที่เกษียณแล้วในประกันสังคมกำหนดที่55สมมติ55เกษียณ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ ถ้าใครส่งเกิน180เดือน หรือถ้าเกิดทำงาน15ปี ก็จะได้รับบำนาญ
ทางเลือกให้เขา
เราก็เปิดทางว่าโอเคชุดแรกเนี่ยเหมือนเดิมไม่ถึง180เดือนเป็นบำเหน็จ
ค่ะ
ถ้าเกิน108หรือเกิน180เดือนเนี่ยถือว่าผมมีการทำงานที่ส่งมาสม่ำเสมอก็ควรให้ผมเลือกได้ไหมครับว่าผมเลือกบำเหน็จก็ได้บำนาญก็ได้
ดีค่ะใช่ใช่
ถูกไหมครับนี่คือทางเลือก แต่คนก็คิดว่าเราจะทำให้คนส่งเสริมให้คนเอาเงินก้อนออกไปเราเลยออกกฎขึ้นมากฎหนึ่ง กฎกระทรวงมาว่า ถ้าอายุ55 56เสียชีวิต เราการันตีไว้60เดือน 5,000 คูณได้60เดือน
อืม
สมมติเอาไปแล้ว12เดือนก็เหลือ48เดือนคูณเข้าไปตกให้กับทายาท
โอ้ดี
อันนี้คือที่เราแก้ไว้เราก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นประเด็นในการขอเลือกอีกสมมติ
อันนี้ขอที่สอง
ขอแรกแต่ว่าขอ 1.1 พี่ปุ๊ก
อ๋อยังเลือกได้
สมมติพี่ปุ๊กอายุ55มีเงินนี้ 50,000 แต่พี่ปุ๊กมีเงินชราภาพอยู่ประมาณสัก ได้เงินชราภาพเดือนละ 5,000 ผมการันตีไว้5ปี
ค่ะ อืม
5คูณ2 60ปีละ 60,000 คูณ6 5 30คือมี 300,000 การันตีแน่ๆพี่ปุ๊ก
ค่ะ
หรือใครก็ได้ยังไงต้องผมต้องจ่ายให้กับคนคนนี้
300,000อือฮึ
300,000 จะอยู่ชีวิตยืนหรือจะอะไรแล้วแต่ผมต้องการันตี5ปี